สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Rosteilio Channel ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Black Desert Online Mobile อัปเดตเนื้อหาใหม่วันนี้คือ Striker เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาชีพ Striker มีอะไรบ้าง สกิลเป็นอย่างไรบ้าง ของสวมใส่ใช้อะไรตรงกับอาชีพอื่นไหม อันดับแรกอาวุธจะเป็นอาวุธเฉพาะของอาชีพตัวเองเลย ซึ่งใช้ได้ในคลาส Striker และ Grand Master ก็คืออาชีพสืบทอดนั่นแหละ อาวุธรองจะเป็นเกราะแขน ตอนนี้ยังใช้ได้แค่ Striker กับ Grandmaster อาชีพตัวเองอาชีพเดียว แต่ในอนาคต อาวุธรองเนี่ยเกราะแขนเนี้ยสามารถใช้รวมกับอาชีพ Mystic ได้ เอาล่ะ เรามาดูสกิลกันดีกว่า สกิลแรกเด็ดเดี่ยว ในท่าจะเป็นอย่างนี้ เอาไหล่กระแทก บวกกับเป็นการบล็อกสกิลด้านหน้าด้วย บล็อกการโจมตีด้านหน้า สกิลนี้มี passive อะไรบ้าง สกิลแรก passive อันแรกจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีให้เรา อันที่2 stun อันที่3เพิ่ม area การโจมตี ส่วนสกิลนี้มีธาตุให้2ธาตุ ก็คือมี R กับ Surge สกิลที่2นี่เข่ากระทุ้ง สกิลนี้ทำให้เราติด super armor แล้วก็จะช็อตเมื่อโจมตีสำเร็จ passive skill มี 2 อัน คือเพิ่มพลังป้องกันและลดการใช้ MP ลองกดค้างดูสกิลว่ามันจะออกท่าโจมตียังไงเนาะ อ๋อ ไม่เกี่ยวนะ มันคือพุ่งเข้าไปทีเดียวเลยตั้ม แล้วก็ช็อตเลย คือมันเหมาะสำหรับเป็นสกิลเปิดในการ PVP มาก นี่ พุ่งเข้าไปปับแล้วต่อ combo skill อื่น ตับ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 มาว่าไป ต่อมาสกิลที่3เตะพลิกกลับ เหมือนสกิลนี้จะมีการโจมตีที่ต่อเนื่อง หลายหลายท่าเลยนะ สามารถโจมตีสูงสุดได้4ครั้ง ความเสียหายเพิ่ม2เท่า เพิ่มเสียหาย3เท่า โอเค เรามากดค้างดู ใน passive skill แรกคือลดพลังป้องกัน อันที่2ลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรู อันที่3ลดการใช้ MP ส่วนธาตุก็จะเป็น R กับ Last Leaf เดี๋ยวเรามาดูการใส่ passive 1 2 3 4 โอเค combo มี4ครั้ง 1 2 3 4 สกิลต่อมาหมัดเดือด อันนี้ก็เหมือนจะมี combo skill นะ เมื่อเราโจมตีครั้งที่2จะ stun การโจมตีครั้งสุดท้ายทำให้ศัตรูสลบ passive skill อันแรกจะเป็นเพิ่มพลังโจมตี อันที่2เพิ่มจำนวนศัตรูที่เราโจมตีเข้าไปได้ แล้วก็อันที่3จะเป็นดูดเลือด passive ก็จะเป็น Life Leaf กับ R Heave โอเค เดี๋ยวลองมาดู ใส่ passive แล้วกดโจมตีค้างดู เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวดูนะ ถ้ากดทีเดียวเนี่ย คือกดใช้ทีเดียวเนี่ย มันได้แค่ต่อย พอเรากดไป combo ปุ๊บนี่มันเตะเพิ่มแล้วมันกระโดดเตะเพิ่มเข้าไปอีก สะใจสะใจ skill ต่อมากรงเล็บพระสุธา ใน กรงเล็บตรงไหนเนี่ยกรงเล็บพระสุธา uppercut ง่ายๆเลย หมุนตัว ตีศัตรูแล้วลอยน่ะ ซึ่ง skill นี้จะมี skill combo นะ เมื่อถึงเลเวลที่เรากำหนดเราจะ up passive เข้าไปได้ก็คือ จะเป็นการโจมตีเพิ่มมาอีกหนึ่งครั้งอ่ะ เดี๋ยวเราเปิดดู หลังจากที่มันงัดลอย มันจะต่อยซ้ำเข้าไปหนึ่งที่ passive ที่2คือตีติดเลือดไหล แล้วก็เพิ่ม area การโจมตี skill ต่อมาหมาป่าหมอบ ในหมาป่าหมอบเป็นการดูดศัตรูเข้ามา เดี๋ยวดูใหม่นะ เดี๋ยวเราจะเอาศัตรูให้มันออกจากระยะไปก่อน เห็นไหม เห็นไหมครับว่าเวลาเรากด skill เนี่ยศัตรูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพอเรากดใช้ปุ๊บ เนี่ยมันจะดูดเข้ามา แน่ นะเหมาะสำหรับการฟาร์มมากเวลามอนมันกระจายก็ดูดมาเลย แล้วก็ combo skill อื่นต่อ passive skill จะมี เพิ่มจำนวนศัตรู1ตัว กับเพิ่ม area การโจมตีโอเค skill นี้เหมาะสำหรับการฟาร์ม skill ถัดมาทะลวงศัตรูปับปับโอเค เป็นการโจมตี2ครั้ง passive skill อันแรกจะเป็น ลดความเร็วเคลื่อนที่ อันนี้เป็น skill combo ส่วนอันที่3สามารถเพิ่มจำนวนการใช้ skill เข้าไป ธาตุก็จะเป็น Surf กับ Last Leaf เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ กดเพิ่ม combo เข้าไปแล้วกดค้าง นี่ คือถ้าเราไม่ได้เปิด skill เนี้ยไม่ได้เรียนไว้เนี่ย กด มันจะเป็น2จังหวะ เดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ กดค้างตับตับแค่นี้ แต่พอเราเรียน passive อันนี้ปุ๊บ นี่มันจะทุบครั้งที่3เพิ่มเข้ามาศัตรูล้มลงไปนอนเลย ใช่ไหม ก็จะเขียนว่า skill นี้พอเรียนแล้ว สามารถทำให้ศัตรูล้มลงคือ knock down นั่นแหละ ตกลงไปนอนเลย skill ถัดมาระเบิดเกลียว นี่ระเบิดเกลียว พุ่งใส่พุ่งใส่ ทะลวงทะลวงไม่โดนทะลวงไม่โดนด้วย Passive skill นี้ อันแรกลดพลังป้องกัน อันที่2ถ้าเราเรียนรู้จะสามารถทำให้ศัตรูกระเด็นได้ด้วย แล้วก็ลด cooldown เนาะอันที่3ไหนลองดูสิมันไม่กระเด็นให้ดู ใน skill preview ต้องไปลองกับคน หรือไม่ก็มอน skill ต่อไป ท่าสังหาร skill นี้เป็น skill combo แน่นอนเลยมันจะมีช็อตแล้วก็สลบด้วยเมื่อเราตีครั้งแรกและครั้งสุดท้าย แหมถ้าเรากด skill ทีเดียวโดยไม่กดค้างเนาะมันก็จะทุบ ปุ๊บเข้าไปทีเดียวเองเนี่ยศัตรูจะช็อตก็คือ ชะงักอะ ช็อตกับ stun นี่เหมือนกันนะเกมนี้ ถ้าเรากดค้าง เปิบไป มาเป็น combo เลย3ท่า passive อันแรกลดพลังโจมตีศัตรูอันที่2เพิ่มอัตราคีให้เราแล้วก็ลด cooldown ลองดูใส่ให้หมด นี่อ่ะเท่ผมชอบ เลยบอกเลยว่าคลาสนี้ skill เท่มาก นี่อ่ะ แต่จริงๆเนี่ยถ้าดูดีๆถ้าจำท่ามันดีๆนะมันจะท่าเดิมๆเลยนะเดี๋ยวกวาดเดี๋ยวโดดเตะเดี๋ยวกวาดเดี๋ยวโดดเตะอยู่แค่นี้ คืออารมณ์แบบขี้เกียจคิดแอนิเมชันท่าแล้วอะ skill ต่อมาลูกเตะวายุ นี่เหมือนเลยเดี๋ยวดูนะโดดเตะไม่พอแล้วก็มาโดดเตะท่านี้อีกเพื่อความชัดเจนเรากด skill ค้าง ปุ๊บเตะเตะหมุนเตะเสร็จปุ๊บหมุนเตะอีกทีท่าเดียวกันเป๊ะ ไม่คิดอะไรเยอะมาก ลูกเตะวายุแหมมันชื่อท่าที่เท่จริงๆ skill นี้ให้ผล super armor เราด้วย เราจะไม่โดนขัดจะไม่โดน stun ไม่โดนช็อต แต่ระวังโดนจับทุ่มนะ อันนั้นยังโดนอยู่เมื่อเราตีสำเร็จเนี่ยศัตรูสลบด้วย passive skill อันแรกจะเป็นโจมตีเพิ่มเติม1เมื่อเรียนรู้แล้วก็ที่2เป็นลด cooldown มีแค่นี้นะที่เหลือจะเป็นธาตุธาตุก็จะเป็น Surge กับ Last Leaf เดี๋ยวเราดู เนี่ยกดค้างก็ไม่มีอะไรละคือใช้แค่นี้เลย แต่ผมว่ามันเป็น skill ที่เร็วนะ ถ้าเทียบกับ skill อื่นนะที่มันลีลาแบบว่าต้องออก1 2 3เงี้ย ทีนี้แบบเตะหมุนเตะเลยสลบเลยรู้เรื่อง skill ต่อมาคือ skill ทลายนรกทลายนรกคือ จับไอ้พวกเนี้ยจับศัตรูลากลงนรกไปเลย ลากคอมันลงไป skill นี้ให้ super armor เราด้วย เวลาเราลากไปเนี่ยคือ พอเราลากศัตรูไปเสร็จปุ๊บ มันจะเป็นล้มลง ศัตรูจะนอน passive skill ก็มีอันแรกจะเป็นตีแล้วเลือดไหลอันที่2ลดพลังป้องกันด้วยแล้วก็ลด cooldown มีเท่านี้เลยไม่มีธาตุอะไรอย่างอื่นโอเคจับลาก ผมไม่รู้ว่า skill นี้มันจะสามารถ bug ใน arena แบบว่าลากศัตรูลงทุ่มลงได้ไหมแต่เหมือนจะไม่ได้นะมันจะแค่ลากเฉยๆมันไม่ได้ทุ่มตกแบบ อาชีพไททันอะ skill ต่อมาเสือคำราม แหมการโจมตีนี่ skill ท่านี่คุ้นๆนะเหมือนท่าอาจารย์ยิปเลย เหมือนในดูในหนังแล้วยิปมัน passive อันแรก เพิ่มจำนวนคนที่สามารถโจมตีได้โอเค อันที่สอง ติดเลือดไหลแล้วก็ลด cooldown โอเค เมื่อเราโจมตีศัตรูไปแล้วศัตรูจะกระเด็นด้วย เห็นไหมกระเด็นถอยหลังไว้2ก้าว เดี๋ยวเราดู กดใช้ passive นี่ skill ถัดมาโชริวเคนนี่ แน่นอนหมัดเสยคางคือท่ามันใช่อ่ะมันคือโชริวเคนนี่แหละที่เรารู้จักกันนี่แหละ ท่านี้ก็ติด super armor เหมือนกันนะ เนี่ย super armor เมื่อเรากระโดดคือถ้าเราไม่กระโดดมันจะไม่ติดใช่ไหม แต่คือพอกดปุ๊บมันก็โดดเลยนะ พอเราโจมตีศัตรูจะลอย passive skill อันแรกก็คือ เพิ่มอัตรา cri ให้เรา อันที่2เป็น skill combo ซึ่งอาจจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มนอกจากมีท่าเพิ่มขึ้นมา นี่ damage ก็คือความเสียหายก็เหมือนครั้งแรกนั่นแหละ มันจะเพิ่มการโจมตีเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ก็คือซ้ำอ่ะพอเรางัดลอยปุ๊บเราก็กระทืบซ้ำเนี่ยลอยซ้ำ ส่วน passive skill ที่3ก็เป็นลด cooldown ต่อจากโชริวเคน skill ต่อมาก็คือ ฮันโดเคน หรือพลังขึ้นเต่านั่นแหละแล้วแต่คนจะเรียก แต่ชื่อ skill เขาเขียนว่ากระสุนวงจักรนะ passive skill อันแรกก็คือ ลดความเร็วโจมตีของศัตรู อันที่2โจมตีเพิ่มเติม อันที่3ลด cooldown ท่าก็จะเป็น R กับ R h เราลองใส่ passive ดูว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มียิงอย่างเดียว ต่อไป skill level 55 ก็คือน่าจะเป็น skill สุดท้ายของก่อนสืบทอดละ ชื่อ skill ทลายอเวจี เมื่อกี้ skill นั้นชื่ออะไรนะ ทลายนรก อันนี้คือทลายอเวจี ซึ่งอเวจีกับนรกมันก็คืออันเดียวกัน อารมณ์แบบขี้เกียจแปล skill แล้วอะหลังจากทลายนรกเสร็จปุ๊บเราก็มาทลายอเวจีต่อ skill นี้ ได้ super armor ให้เราด้วย แล้วก็ทำให้ศัตรู knock down เมื่อเราโจมตีครั้งสุดท้ายสำเร็จ นั่นก็คือเราจะมี combo มันเป็นพอเรากด skill หนึ่งครั้งนะ ลองดู ถ้าเรากด skill หนึ่งครั้งเนี่ย มันจะเตะล่างทีเดียว เดี๋ยวพอกดค้างดู มันจะเป็น combo เตะล่างแล้วม้วนตัวขึ้นมาเตะคอ ลงไปนอนซะ ลงไปนอน Passive skill อันแรกจะเป็นลดความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็อันที่ 2 จะเป็นเพิ่ม area ของสกิล อันดับ 3 ก็ลด cooldown อันที่ 4 โจมตีเพิ่มเติม อีก อันที่ 4 โจมตีเพิ่มเติม 1 เพิ่มเติม 1 นี่คือ หมายถึงว่าการใช้สกิลหรือเปล่า ไม่ใช่ศัตรูที่โดนใช่ไหม โอเคสำหรับสกิล Striker ก่อนสืบทอดก็จะมีเท่านี้ เดี๋ยวผมขอไปเก็บเลเวลให้มัน 60 ก่อน จะได้สืบทอด แล้วเดี๋ยวเรามาดูสกิลหลังสืบทอดกันว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง สำหรับคลิปวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ